วันนี้เราจะมาทำสาคูกัน แล้วเราก็เทลงไปนะ โอเค เทลงไป เทลงไป โอ้ย ต่อไปเราก็เทใส่หม้อนะ ระวังร้อนนะทุกคน โอเคแล้วก็รอนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะพร้าวเข้าไปนะคะ ว้าว น่ากินมากเลย แล้วก็คนนะคะทุกคน ว้าว น่ากินมากมากเลยนะคะทุก ต่อไปเราก็จะมาหั่นขนุนกันนะคะทุกคน นี่ก็คือแบบเราเสียวบาด แบบมีดบาดมือมากแต่เราก็พยายามนะ ต่อไปเราก็จะเทกะทิลงไป แล้วก็ต้องเทให้หมดกล่องเลยนะคะทุกคน แบบแล้วก็ต้องบีบแบบระวัง ไม่งั้นมันจะหกนะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะผสมกัน แล้วเราก็จะได้กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเท เอ้ยเราก็จะใส่สาคูสักนี่นะคะสองถ้วยเลยนะ ใส่ถ้วยแรกก่อน แล้วก็ใส่อีกถ้วยหนึ่งนะคะ ว้าว น่ากินมากเลยอะทุกคน คือแบบสาคูน่ากินมาก แต่เราก็ไม่ได้กินนะทุกคน ต่อไปเราก็จะราดกะทิลงไป โอ้ แต่จะบอกว่าเราใส่เยอะไปนะทุกคน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ
Thank you for watching.